สวัสดีค่ะ พบกับสะเก็ดข่าวเนื่องในวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ แน่นอนค่ะ มีสีสันมาให้ชม โรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานีวันนี้ค่ะน้องๆนักเรียนแต่ละคนก็มาในธีมวรรณคดีไทย เนื่องในกิจกรรมวันสุนทรภู่และก็วันภาษาไทยแห่งชาติ เรียกว่ามากันเยอะทั้งพระอภัยมณี นางเงือก พระฤาษีสุดสาครอาแก้วหน้ามาเขาก็มานะคะ แต่ว่าน้องสุดสาครของเราวันนี้น้าเสียแล้วหนึ่ง ก็ม้านิลมังกรของน้องเกิดหางหักค่ะ เลยไม่อยากจะเข้าโรงเรียน งานนี้คุณแม่แปลงร่างเป็นช่างซ่อมทันทีให้ม้านิลมังกรกลับมาเหมือนเดิมอีกครั้ง
เอาอะไรใส่นะครับเนี่ย
ดินสอค่ะ
ดินสอไง
ใครที่มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะ
อ่ะเข้าเรียนได้แล้วค่ะลูก
ถ้าไม่แก้ปัญหานี้ไม่ยอมเข้าโรงเรียนใช่ไหมครับ
ไม่ยอมค่ะ เสียใจ
อ๋อหมาหางขาด
สะเก็ดข่าวส่งท้ายเป็นเรื่องของกระแสส่งด่วนที่กำลังมาแรง แรงยันงานแต่งงานก็คุณพี่ไรเดอร์ท่านนี้ค่ะ มาส่งของกันถึงกลางงานแต่งงาน แล้วคนสั่งไม่ใช่ใครนะคะ เจ้าบ่าวเอง งานนี้พอเก็บตังค์เสร็จปั๊บคุณพี่พิธีกรก็รีบบอก มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนค่ะ
ป๋าเดี๋ยวเพิ่งกลับเดี๋ยวถ่ายรูปคู่บ่าวสาวนิดนึง มันกระดูกกระส่งด้วย โอ้ยส่งด่วน
ถ่ายรูปก่อนไปถ่ายรูปก่อน ร้านทั้งร้าน
Okay. Yeah.
เป็นแขกไม่ได้รับเชิญ แต่ก็เติมสีสันได้นะคะ และพบกันได้ใหม่ในสะเก็ดข่าว สวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ